ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2566 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้กา มีงัวมาเปิดแบงค์พ่อแม่พี่น้องอยู่หลายโคมครับเป็น งัวไทยแน่ๆนี่แหละครับ ของบ้านเฮาอีสานเหลียเฮานี่แหละครับพี่น้องครับบ่ว่าหลายใหญ่ห้างนะครับพี่น้องครับผมสิเว้า มองขายรถครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมาจำเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเขาเรื่องกันเลยครับพี่น้องครับเอาโคมเรื่องนี้ก่อนครับเป็นแม่ลูกเมีย ลูกโตที่สองแม่เปอร์เซ็นต์ทองนะครับพอมีพอคุ้มคออยู่ครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุ4 เดือนครับนี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ นี่ตัวเมียเพิ่นแม่ก็สูงมาหลายสูง125ไปหา130บวกลบ2เนี่ยบ่เกินนี้ครับพี่น้องครับ ลูกสาวเป็นลูกผสมบามันเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี่มองขายนะครับ20,000 บาทเพียงๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ มันชัดๆครับพี่น้องครับ ผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับ มาเมืองชุดนี้ครับพี่น้องครับ แล้วทีไร ระดับราคาขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ มีทุกร้อยครับมื้อนี้ครับ นี่ครับพี่น้องครับเอา โคมแรกนี่ก้อนครับ เป็นแม่ลูกเมีย ลูกสาวอายุ9 เดือนแม่กะสูง130บวกลบ2แม่ท้อง6 เดือนนะครับพี่น้องครับแม่ท้อง6 เดือนนี่ลูกสาวตัวใส่สนเข้านี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวอายุ9 เดือนครับ ประกันท้องให้6 เดือนครับ นี่ครับลูกสามในท้องนะครับ นี่ตัวลูกสาวนะครับพี่น้องครับที่ว่าสับสนนะครับ นี่ตัวมีเข้าตัวขาวนี่ครับ นี่ตัวแม่เพิ่นครับ นี่ครับ ทางข้อประกันท้องให้6 เดือน เอาไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับ24,000 บาทครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ไกลก็200 กิโลก็ส่งนะครับพี่น้องครับ สามารถพูดคุยกันได้ครับพี่น้องครับ วันนี้ มาเมืองชุดนี้ครับพี่น้องครับ เป็นเมียลูกผูนะครับลูกตัวที่3ครับ นี่ครับตัวลูกไส้เพิ่นอายุ2 เดือน แม่ก็125เนี่ยครับพี่น้องครับ กินยาดีครับเชื่องทุกตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ตัวลูกไส้เพิ่นครับได้ลูกแดงอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะจับคู่ให้มันเป็นงัวถือที่สุดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกไส้เพิ่น มาพร้อมกับเมียลูกผู้งัวลูกแรกครับแม่ก็125เนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกไส้มีตำหนิตั้งแต่เกิดนะครับ ออกมาขาเพิ่นที่ ไข่อยู่ข้างล่าง ขาหนึ่งครับพี่น้องครับแต่ว่ากับผมมีอุปสรรคอย่าง ในการเลี้ยงดูครับพี่น้องครับสามารถเดินเหินกินหญ้าได้ปกติครับนี่ตัวเมียเพิ่นครับ นี่ตัวลูกไส้เพิ่นครับนั่นตัวขาเพิ่นนี่เป็นปุ่มนั่นครับพี่น้องครับ มีตำหนิกับว่ามีตำหนิครับ นี่นะครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับ งวด2คมเอาไปในราคา 32,000 บาทด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรขึ้นครับพี่น้องครับ ถ้าแยกคมละ 17,000ด้วยครับพี่น้องครับ ถ้าแยกถ้ายก 32,000 บาท นี่ครับนี่ตัวลูกไส้เพิ่นลูกไส้มีตำหนิครับ ตำหนิขาไข่ตั้งแต่น้อยว่าแม่นไข่นี่เป็นคล้ายๆสารล่มนี่แหละครับพี่น้องครับ แต่ว่ากับว่าใช่ปัญหาครับนี่ครับซีโตนี่นะครับ แม่ลูกผู้2คม 32,000 บาท บัดนี้เมืองชุดนี้ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้กับงัวกำพร้า2ตัว ลูกผสมบามันอายุ3 เดือนบวก4 เดือนนี่ครับพี่น้องครับนี่ตัวแม่ นี่ตัวผู้ อันนั้นก็แม่ลูกผู้ เป็นงัวลูกแรกนะครับ แม่ร้อย ก็425บวกไปหา130แล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวครับพามาเมืองจะชัดนี่ตัวแม่เพิ่นนะครับ ชี้ข้าวเปลือกนี่ครับ เดี๋ยวผมสต็อปเพิ่นไว้กันครับ นี่มาทางนี้ยังไม่ย้อนเสียงพี่น้อง นี่ครับ อันตัวผู้2ตัวนี่ตัวเมีย ตัวหนึ่งเอาไปในราคาสุดคุ้มเหมือนกันครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา 33,000 บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันครับ นี่ครับเดี๋ยวงัว4ตัวตัวละพ่อหมื่นนะครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้เหมือนด้วยครับพี่น้องครับ หรือท่านที่ เมาก็ได้ครับพี่น้องครับเมาก็โทรมาคุยรายละเอียดกันครับพี่น้องครับ ราคาก็จงตกลงกันไหมครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเบอร์โทรทีหนึ่งครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับจะโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันจะโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มากิลีกะจังโทรมาหาผมด้วยครับพี่น้องครับ ถ้าบ่มักบอกผ่านครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ พอราคางัวเฮามาขาย ถึกๆแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงครับให้มีกำไรทุกคนนะครับพี่น้องครับ ครับมักแบบใดจัดให้ได้เหมือนครับพี่น้องครับเมืองชีเมฆครับพี่น้องครับ ปล่อยกินหญ้าตามอัธยาศัยได้ครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้กา ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากติดตามฝากอุดหนุนฝากเข้ามารับชมคลิปของทางช่องนั้นนะครับพี่น้องครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานหน่อยๆเฮานำครับพี่น้องครับขายงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ